ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ พนันรักเกาะสวาทเขียนโดยชลณภัทรให้เสียงโดย Souwanee ตอนอวสาน ขากลับจากฮ่องกงภูมินอินทวาเทวินและบรรดาบอดี้การ์ดของชายหนุ่ม นั่งเครื่องบินมาลงที่สนามบินเชียงใหม่และนั่งรถเช่ามายังร้านกระเป๋าถักของคุณอินทุออนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากประตูท่าแพนักทว่าเมื่อมาถึงร้านทั้งหมดก็ต้องตกตะลึงไปตามๆกันเมื่อมองเห็นคราบเลือดหยดเป็นทางตั้งแต่บันได 4-5 ขั้นด้านหน้าร้านเข้าไปภายใน และสิ้นสุดลงตรงเก้าอี้บริเวณด้านหน้าตู้โชว์กระเป๋าซึ่งคุณอินทุออนมักจะใช้เป็นที่นั่งประจำเวลาถักกระเป๋าเสมอแต่วันนี้กลับไม่มีแม้เงาของคุณอินทุออน มีเพียงกระดาษโน้ตเปื้อนเลือดแผ่นเล็กๆเขียนตัวหนังสือหวัดด้วยข้อความสั้นๆว่าถ้าไม่อยากให้แม่แกตายเอาเงินมาที่บ้านฉัน30 ล้าน แล้วฉันจะยอมปล่อยแม่แก อย่าแจ้งตำรวจนะ ไม่งั้นแม่แกเป็นศพแน่ เงินตั้ง30 ล้านแล้วฉันจะไปหามาจากไหน หญิงสาวเอ่ยปนสะอื้นหลังจากส่งกระดาษให้ชายหนุ่มอ่านน้ำตารินลงมาตามร่องแก้มเป็นสาย ใจเย็นๆนะคุณ ชายหนุ่มเอื้อมมือหนามาตบไหล่หญิงสาวเบาๆอย่างต้องการปลอบโยน คุณไม่ต้องห่วงนะผมจะช่วยคุณเองแต่ก่อนอื่นเราต้องวางแผนเอาไว้ก่อนจะทำอะไรบุ่มบามไม่ได้รู้ไหม สิ้นคำพูดของชายหนุ่มอินทวาก็ถูกพากลับมายังสนามบิน3 ชั่วโมงต่อมาเขาก็พาหญิงสาวมาถึงบ้านสินธุวานิชแต่ได้รับคำตอบจากแม่บ้านสาวใหญ่ว่าคุณภูดิตพาทุกคนไปเยี่ยมเขาที่เกาะมันในภูมินจึงต้องนั่งรถต่อไปที่ตราด กว่าจะถึงเกาะดวงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้ามานานแล้ว ทันทีที่ชายหนุ่มจับจูงมือหญิงสาวเข้ามาภายในห้องรับแขกของบ้าน ชายหนุ่มก็ได้เห็นรอยยิ้มของสมาชิกในครอบครัวสินธุวนิช แต่ก็เป็นไปเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น เมื่อทุกคนแลเห็นสีหน้าเครียดเคร่งของน้องเล็กและหญิงสาวหน้าตาสวยอีกคน ครอบครัวบ้านใหญ่ของคุณหวานี่ร้ายไม่ใช่เล่นเลยนะครับ ภูวนาถวิจารณ์ตรงๆอย่างอดไม่ได้ จริงด้วยแต่หนูไม่ต้องห่วงนะ ยังไงฉันก็จะช่วยหนูให้ถึงที่สุด คุณภูดิตให้คำมั่นทั้งสีหน้าและแววตาก่อนการประชุมแผนการครั้งสำคัญจะเริ่มขึ้น การช่วยเหลือคุณอินทุออนเริ่มขึ้นในวันต่อมา โดยมีอินทวาเป็นคนหิ้วกระเป๋าเงินไปให้คุณอินทิราและอินทนนท์ที่กรุงเทพ ทันทีที่คุณอินทิรานำตัวคุณอินทุออนออกมาในสภาพของคนหมดสติจากการถูกคุณอินทิราใช้มีดกรีดต้นแขนจนได้รับบาดเจ็บ ภูมินร่วมกับคนของคุณภูดิตซึ่งเป็นบอดี้การ์ดฝีมือดีก็บุกเข้าช่วยเหลือคุณอินทุออนและนำตัวคุณอินทุออนส่งโรงพยาบาลได้สำเร็จ ขณะที่คุณอินทิรากับอินทนนท์นั้นถูกจับส่งตำรวจข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยว พยายามฆ่า ชดใช้กรรมที่ตนเองเคยทำเอาไว้กับครอบครัวของคุณอินทุออนอย่างมิอาจหลีกพ้น หลังจากเหตุการณ์ร้ายผ่านพ้นไป และแพทย์อนุญาตให้คุณอินทุออนออกจากโรงพยาบาล ภูมินและอินทวาก็พาคุณอินทุออนมาพักฟื้นที่บ้านบนเกาะมันใน ขณะเดินทางจากแหลมงอบด้วยเรือเร็วมุ่งหน้าสู่เกาะนั่นเอง เรือเร็วลำหนึ่งก็แล่นตัดผิวน้ำกระจายเป็นฟองขาวเข้ามาเทียบเรือของภูมินในระยะประชิด สวัสดีครับคุณซี หนึ่งในชาวประมงซ่อนใบหน้าอยู่หลังผ้าขาวม้าบนเรือทักขึ้นทันทีที่ชายหนุ่มหันมามองชาวประมงผู้นั้นยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะทันได้เอ่ยอะไรด้วยซ้ำ ชาวประมงผู้นั้นก็ยกมือปลดล็อกแมกกาซีนขึ้นเล็ง นิ้วมือหยาบกระด้างสอดอยู่เหนือไกปืนและเหนี่ยวไก ในวินาทีฉุกเฉินระหว่างความเป็นกับความตายนั่นเองสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่ออินทวาตัดสินใจใช้ร่างของหล่อนเข้าขวางวิถีกระสุนเอาไว้ ปัง เสียงอาวุธปลิดชีพดังมะเมื่อมแทรกเสียงคลื่นลมแผดก้องผืนน้ำพร้อมกับกระสุนสังหารพุ่งเจาะเข้ากลางลำตัวหญิงสาว แรงอัดทำให้ร่างบางสะดุ้งเฮือกและคงทรุดลงกองกับพื้นแล้วหากไม่ได้อ้อมแขนแข็งแรงโฉบเข้ามารับร่างบางเอาไว้ ก่อนชายหนุ่มจะกระชากปืนเหน็บอยู่ที่เอวขึ้นมายิงตอบโต้ออกไป คมกระสุนสังหารเจาะเข้ากลางแสกหน้าของมือปืนในคราบชาวประมง ที่มิสเตอร์ฟิลฮาส่งมาแม่นยำราวจับวาง พาให้มือสังหารทั้งสองขาดใจตายตั้งแต่ร่างยังไม่ล้มฟาดลงกับกราบเรือด้วยซ้ำ และทันทีที่ร่างสูงโย่งของพวกมันกระแทกเข้ากับกราบเรือ เรือยนต์ทั้งลำก็อับปางลงพาให้เลือดแดงฉานย้อมผืนน้ำบริเวณนั้นเป็นสีแดง ไม่กี่นาทีต่อมาภูมินก็แลเห็นฉลามหัวค้อนเคลื่อนแหวกผืนน้ำเข้าหาเหยื่ออย่างรวดเร็ว ครู่ต่อมาร่างของมือสังหารทั้งสองก็ถูกลากหายไป วินาทีนั้นเทวินมองเหยื่ออันโอชะของมันด้วยความสังเวชอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเร่งเครื่องเรือยนต์พาเจ้านายและเพื่อนร่วมงานของเขา ฝ่าคลื่นลมสู่เกาะมันในอย่างรวดเร็วขณะที่คุณอินทุออนปราดเข้าหาร่างลูกสาวคนเดียวอย่างรวดเร็วสีหน้าและแววตาเต็มไปด้วยความตระหนก ระคนห่วงใย ว้าลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูก ว้าเจ็บค่ะแม่ หญิงสาวกัดฟันแน่นยกมือขึ้นคลำกลางลำตัวน้อยๆถ้าคุณภูมินไม่ให้บอดี้การ์ดทุกคนใส่เสื้อกันเกราะ ถ้าคุณภูมินไม่ให้บอดี้การ์ดทุกคนใส่เสื้อเกราะหว่าก็คงเดี้ยงไปแล้วล่ะค่ะ หญิงสาวนิ้วหน้าขณะถูกประคับประคองให้ลุกขึ้นนั่งอย่างทนุถนอม ถึงอย่างนั้นก็เถอะคุณก็ไม่น่าเสี่ยงอันตรายเพื่อผมแบบนี้เลยเกิดคุณเป็นอะไรไปผมจะอยู่ยังไง เขาตำหนิไม่จริงจังนักวงแขนแข็งแรงกระชับแน่นขึ้นอีกจนแผ่นหลังบางแนบชิดกับแผ่นหลังกับแผ่นอกกว้าง แต่ฉันก็ปลอดภัยแล้วนี่คะ จริงไหมคะแม่ อินทวาหันไปถามมารดาทั้งที่สีหน้ายังไม่ค่อยดีนัก แม่เห็นด้วยกับคุณสีเขานะลูกเกิดลูกเป็นอันตรายขึ้นมาแม่คงอยู่ไม่ได้แน่ๆ เอ่ยได้เพียงเท่านั้นน้ำตาของคนเป็นแม่ก็ไหลพรากอาบสองแก้ม แม่อย่าร้องไห้สิคะหว่าไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย หญิงสาวยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาบนสองแก้มให้ผู้เป็นแม่เบาๆอย่างทนุถนอมก่อนจะนิ้วหน้าเมื่อสัมผัสได้ถึงความเจ็บแปลบตรงช่องอก โอ๊ย หล่อนครางเบาๆ แม้ไม่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บหากหญิงสาวก็รู้ดีว่ากล้ามเนื้อและผิวหนังบริเวณนั้นคงอักเสบจากแรงกระแทกเมื่อครู่แน่แล้ว ชั่วโมงต่อมาผู้โดยสารเรือเร็วก็ก้าวลงจากเรือเกือบพร้อมกันโดยเทวินประคองคุณอินทุออนเดินนำเข้ามาในบ้านขณะที่ภูมินประคองร่างบางตามเข้ามาแต่เมื่อคล้อยหลังเทวินชายหนุ่มก็หยุดเดินเสียเฉยๆหยุดเดินทำไมคะ ผมกลัวคุณเจ็บแผลนะสิก็เลยจะอุ้มไปดีกว่า เขายิ้มอ่อนโยนใส่ตาหล่อนทำเอาหญิงสาวแก้มร้อน ดวงหน้าขาวนวลแดงซ่านราวลูกตำลึงสุก แต่ฉันไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นซะหน่อยนี่คะ หญิงสาวต่อว่าเสียงอ่อน ครู่ต่อมาร่างบางก็ลอยหวือขึ้นมาอยู่ในวงแขนแข็งแรงของชายหนุ่ม ปล่อยฉันลงเถอะค่ะฉันเดินเองได้ หญิงสาวอุทธร ไม่เป็นไรหรอกคุณอย่าลืมสิครับว่าเมื่อกี้คุณเป็นคนช่วยชีวิตผมเอาไว้นะถ้าไม่ได้คุณผมอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ล้อเล่นนะ คุณก็สวมเสื้อเกราะเหมือนกันจะตายได้ยังไงล่ะ หญิงสาวย้อนไม่ยอมลดราวาศอกให้เขาเหมือนเคย ถ้ามันยิงแสกหน้าต่อให้มีเสื้อเกราะกันกระสุนผมก็คงไม่รอดเหมือนกันนั่นแหละ ไม่เอาละแฟนผมรักผมมากขนาดตายแทนได้ขนาดนี้ ผมคงไม่ปล่อยให้คุณทนเจ็บเดินเข้าบ้านหรอก เขาว่า สองขาก้าวเดินด้วยจังหวะสม่ำเสมอ คุณน่ะขี้ตู่เราเพิ่งรู้จักกันไม่กี่เดือนเองนะคะคุณจะตัดสินได้ยังไงว่าฉันรักคุณน่ะ ได้สิก็ผมรักคุณนี่ผมก็เลยตู่โดยอัตโนมัติว่าคุณรักผมมากแค่ไหน ชายหนุ่มว่าพลาง จรดปลายจมูก ชายหนุ่มว่าพลางจรดปลายจมูกร้อนๆลงกับแก้มขาวนวลที่บัดนี้แดงปลั่ง อยู่กับผมที่นี่นะ ผมจะไม่ให้คุณเป็นบอดี้การ์ดของผมอีกแล้ว แต่จะให้เป็นอย่างอื่นแทน เป็นอะไรคะ หญิงสาวเลิกคิ้ว เพลออยากรู้ไปกับเขาด้วย ก็เป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่ของลูกไงครับ ผมจะจ้างคุณด้วยหัวใจไปตลอดชีวิตเลยเอา เหม็นน้ำเน่า หญิงสาวย้อนแต่กลับถูกชายหนุ่มลงโทษด้วยการจรดปลายจมูกร้อนๆลงกับแก้มอีกข้างแถมด้วยการโฉบริมฝีปากลงมาประทับตรงหน้าผากกลมนูน ประทับตรงหน้าผากกลมนูนเบาๆ อีกครั้งเป็นการตอบแทน คุณก็อย่าทำลายความซาบซึ้งสิ เขาตำหนิไม่จริงจังนัก ทำท่ากระแอมไออยู่ครู่ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้ม ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มชวนฟังว่า ไหนคุณจะให้คำตอบกับผมได้หรือยังว่าจะอยู่กับผมที่นี่หรือเปล่า คุณอยากรู้จริงๆหรอคะ หญิงสาวพรายยิ้มเจ้าเล่ห์ จริงสิครับ เอาเป็นว่าคนที่ฉันรักและรักฉันอยู่ที่ไหน ฉันก็อยู่ที่นั่นล่ะค่ะ จริงนะ เขาเลิกคิ้วดวงตาทั้งคู่พราวระยับชวนมอง ถ้างั้นผมขอคำยืนยันหน่อยได้ไหม อะไรคะ อินทวาเลิกคิ้วแต่แทนที่ชายหนุ่มจะเอ่ยว่าอะไร เขากลับจรดริมฝีปากอุ่นจัดลงมาลิ้มรสความหอมหวานจากกลีบปากอิ่มงามแผ่วเบาค่อยๆละเลียดความหอมหวานทีละน้อย เนิ่นนานจนอิ่มน้ำขณะที่เจ้าของร่างบางตอบรับสัมผัสแผ่วเบาอย่างไร้เดียงสาทว่ากลับทำให้เลือดในกายหนุ่มเริ่มร้อนขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ ก่อนชายหนุ่มจะค่อยๆคลายสัมผัสด้วยการถอนริมฝีปากออกอย่างสุดแสนเสียดาย สองเท้าพาร่างหญิงสาวที่เขารักย่ำไปบนผืนทรายมุ่งหน้าสู่รังรักอันแสนอบอุ่นที่ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีเพียงเขาและหล่อนครองคู่กันสร้างครอบครัวใหม่และร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดไป จบบริบูรณ์